โอเคสบายดีซืีงองยังยังน้นำตันเนี่ยนะเด้ออ๋อซื้อไอซีแบคเกอร์เนาะเออไอแบคเกอร์นอร์ริงค่ะว่าไอจะได้เม่นหน่อยทางภาคใต้แม่นบ่ตอบนู่นหน่อยดูเป็นเพียงแต่ข่าวลือหรือบ่หรือว่าเป็นความจริงตอบเลยเดอ้อแบคเกอร์แม่นบ่โอเคมันสิดีบ่ถ้าว่ามีเมียหน่อยบอกแบคเกอร์ตอบหน่อยดู ถ,ถโอเคโอเคคันเจ้าวัาด,ดีค่อยก็ว่าด,ดีรับเจ้านะคันเมียจะให้แม่แดงไม่น้อยนะคันเมียจะให้มีไม่น้อยก็โอเคดีดีตามเจ้ากันถามตรงๆง,งเลยเด้ออเกืเด้อเจ้าที่อยากเป็นเคยทางภาคใต้บ่ทางแของอัตปืเหานี่บ่ตอบเอยดูโออโอเคเนาะโอเคเนาะแสะดงว่าจจอยากเป็นเนาะโอเคโอเคโอเค ได้ยินโอเคโอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วโดยได้ยินแล้วไอเบยคือได้ยินแล้วโอเคคำถามต่อไปเนาะไอคิดว่าคาดองแพงบอกอยู่อัตปืนนี่คาดองมนต่านั้นโคตรแพงนั่นค่ว่าแล้วคาดองมันตรองแพงเออสมมติว่าขั้นจะได้คาเจ้ามาเป็นเม okay, okay. e. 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 okay, er like ียนะจะสิพาเขาไปใส่ไอเบยคือตบหน่องในดูมีแต่ไอสิพาห่งไปไทยนาไอสิพาเขาไปไทยนาวะ สิพาเข้าไปแท่นหน้าเลยบิเนี่ยข้ากลายไอไปคือได้กองแพงต้องใสายฮันคุมคาดิบกับะว่าไายดอกเนาะแนวอายได้กองแพงมาเนาะได,ไ,ได้กองแพงแบบนีอะไรการก,กันแนวแล้วเนาะต้องใสายฮันคุมคาอายไปเกินเนาะอันนี้สุดยอดสุดยอดพาหน่องไปแทนหน้าโอเคไอไปคือ,อกรรมธรรมต่อไปนั่นก็คือคำถามสุดท้ายอไอตอบหน่องให้ดีเด้อเป็นอย่างไออันน่ะผู้สาวจึงติดอไอลายแท้ ตอบน,อน,นอ้องในดูน้องอย่างหู่ความจริงนะอพว่าผมนุ้นยไงเทพบอ่นี่สําแขนวะของไอหน่ะสําแขนวะอุ้ยเพินท่านไอาไปกือเด้อ